แม่ไม่ควรมา เสียงลูกชายตะโกนกลางศาลาในวันรวมญาติทำผมวิชานักบัญชีวัย52ยืนชะงักมือยังถือแฟ้มพินัยกรรมสีน้ำตาลที่เย็นจากลมมะพร้าวกลิ่นขนมไหว้พระจันทร์ลอยปนกับความเงียบแบบแปลกๆคุณเคยมีวันสำคัญที่พลิกไปคนละทางในพริบตาไหม ศาลาหลังบ้านแน่นด้วยคนเสียงหัวเราะผสมกลิ่นขนมไหว้พระจันทร์ยังลอยอ้อยอิ่งเมื่อประโยคของอนุรักษ์ฟาดลงกลางโต๊ะแม่ไม่ควรมา เสียงสะท้อนกระทบเสาไม้ผมเผลอชะงักช้อนขณะที่แม่วางแฟ้มสีน้ำตาลลงเบาๆบนโต๊ะไม้ยางพาราท่าทีเงียบของเธอกลับทำให้ทุกคนเงียบยิ่งกว่าเดิมผมรู้สึกได้ถึงเส้นเลือดที่ขมับเต้นตามจังหวะหัวใจเหมือนใครเอานี้ วอจิ้มย้ำๆอยู่ตรงนั้น โคมกระดาษรูปกระต่ายแขวนเหนือศาลาแสงเย็นปลายฝนฉาบผ่านทำให้เงารูปกระต่ายทาบลงบนปกแฟ้มพอดีเหมือนตราประทับจากฟ้าใครเอื้อมมือแต่ก่อนผมคิดกับตัวเองคนนั้นคงชี้ทิศทั้งวงญาติ คืน นี้ต่อให้มองไม่เห็นดวงจันทร์เพราะเมฆบังเราก็หนีแสงจากแฟ้มนี้ไม่พ้นอยู่ดี ผมสูดลมหายใจลึกดึงเก้าอี้ให้แม่นั่งตรงนี้ก่อนครับแม่พยายามทำให้เสียงผมราบเรียบกว่าความคิดที่กำลังสะดุดอยู่ตลอดเวลา โทรศัพท์ พอสั่นครืดในกระเป๋าเสียงแจ้งเตือนโผล่ขึ้นบนหน้าจอเคเทนส์คำสั้นๆเหมือนหมุดที่มาปักลงกลางอกให้ผมจำได้ว่าข้างนอกบ้านก็มีพายุของมันเองผมกดปิดหน้าจอปล่อยให้เงาแสงจากมือถือเมื่อครู่ น่ะยังติดอยู่บนปกแฟ้มวูบหนึ่ง ใครบางคนชอบมาทีหลังตอนทุกอย่างถูกตัดสินแล้วอนุรักษ์ยังพึมพำไม่มองหน้าใครมือกำชายเสื่อแน่นโต๊ะที่เต็มไปด้วยถ้วยจิ้มซอสและจานขนมเงียบสนิทเสียงจานกระทบขอบโต๊ะดังแผ่วเหมะ อื่นคนไอที่กลั้นไว้ผมเห็นป้าคนหนึ่งจะเอื้อมไปจับมือแม่แต่ชะงักเมื่อสบตากับนาทีที่ยิ้มมุมปากอยู่ปลายโต๊ะรอยยิ้มแบบนั้นของเขาไม่เคยขึ้นไปถึงดวงตา ผมลุกไปยกถาดน้ำชากลิ่นมะนาวจากครัวลอยมาแตะจมูกบางคือนก ลิ้นนี้ทำให้ผมหายเหนื่อยแต่ค่ำนี้มันเหมือนมีหนามเล็กๆแทรกอยู่แม่ไปนั่งรับลมตรงระเบียงไหมครับผมพยักพเยิดไปทางมุมที่ลมมะพร้าวพัดลอดฝาไม้แม่ลุกตามอย่างว่าง่ายนิ้วชี้ของเธอเกือบชนสันแฟ้มก่อนถอยกล ฮับช้าๆเหมือนกลัวทำกระดาษเจ็บ จากมุมระเบียงผมเห็นที่เอียงตัวคุยกับลุงใบหน้าเขาเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยแต่ริมฝีปากขยับคำว่าเอกสารแบ่งสรรชัดเจนพอให้ผมอ่านออกความเงียบของบ้านไม่ได้เป็นกลางอีกแล้ว มอ อันเอียงไปตามน้ำหนักของคำที่ไม่มีใครกล้าพูดดังๆนานเท่าไรไม่รู้ลมพัดให้โคมกระดาษแกว่งน้อยๆเงากระต่ายเลยขยับบนปกแฟ้มเหมือนกำลังกระพริบตา ลูกชายพูดเพราะห่วงเสียงแม่เบามากแต่คำที่แรงก็เหมือนมีดที่ มอทั้งสองด้านเธอยิ้มบางๆให้ผมคล้ายจะปลอบกันทั้งสองฝ่ายผมคิดจะอธิบายแทนอนุรักษ์ว่าเจ้าตัวอาจโกรธจากเรื่องอื่นแต่ประโยคเตือนจากจอมือถือยังค้างอยู่ในหัวผมไม่อยากพาอีกพายุหนึ่งเข้ามาปะทะในศาลาเดียวกัน ผมตักขนมชิ้นหนึ่งวางตรงหน้าท่านคืนนี้กินข้าวด้วยกันก่อนนะครับเรื่องอื่นค่อยว่ากันแม่พยักหน้าดวงตาเธอสว่างขึ้นเพียงริบหรี่แต่เพียงพอให้ผมยึดไว้เหมือนเชือกเส้นบางที่ผูกเรือไม่ให้กระแทกต่อไม้ เอ ทอเอื้อมมือมาวางบนหลังมือผม อย่าเพิ่งพูดคืนนี้แค่กินข้าวด้วยกัน เสียงเธออุ่นจนผมอยากเชื่อว่าคำพูดนั้นเป็นคาถาได้ทว่าปลายนิ้วที่แตะสันแฟ้มเมื่อครู่ยังสั่นน้อยๆภาพนั้นเหมือนฝุ่นผงที่เกาะเลนทำให้ ทุกอย่างพร่าไปครึ่งหนึ่ง เสียงเด็กๆวิ่งเล่นกันหลังลานหัวเราะคิกคักและเงียบวูบเมื่อผ่านหน้าศาลาสายตาหลายคู่มองแฟ้มมากกว่ามองจันทร์ความสุขในคืนรวมญาติปกติคล้ายผ้าบางๆที่ขาดรูเล็กๆตรงกลางและกำลังลัง หามตามแรงดึงผมหยิบผ้าเช็ดปากพับเป็นสี่เหลี่ยมดันไปใต้แฟ้มให้มันสูงขึ้นเล็กน้อยเหมือนจะบอกทุกคนโดยไม่ต้องออกเสียงว่าเรายังวางมันไว้ตรงกลางได้โดยไม่ต้องเปิดตอนนี้ นาทีเดินเฉียดมากลิ่นน้ำหอมจางๆของเอ ขาปะทะกลิ่นชาเขายิ้มอีกครั้งเอกสารบางอย่างถ้าทำตอนที่ทุกคนอยู่พร้อมหน้าก็ดีเหมือนกันนะวิชาญผมยิ้มตอบตามมารยาทตากลับยังจับที่มือแม่ซึ่งกำถ้วยชาร้อนอยู่นิ้วของเธอยังกระชับแต่สั่นน้อยลงแล้ว ลมแอร์ รงขึ้นครู่หนึ่งโคมกระดาษครางเบาๆก่อนเส้นได้หนึ่งเส้นจะขาดปึกเศษกระดาษรูปหูยาวหลุดร่วงจากฟ้าหมุนสองตลบแล้วตกแปะลงบนปกแฟ้มสีน้ำตาลพอดีผมไม่ได้ขยับเข้าไปเก็บและไม่มีใครขยับก่อนผ้าเช็ดปากใต้แฟ้ม สั่นนิดๆตามแรงลมเหมือนบอกว่ามันจะไม่ยอมอยู่นิ่งอีกต่อไปไม่ว่าคืนนี้เราจะเปิดหรือปิดปากเงียบไว้ก็ตาม เช้าวันถัดมาผมบีบมะนาวครึ่งซีกลงแก้วแล้วดื่มนมอุ่นตามกลิ่นน้ำนมกับเปลือกมะนาวตีกันจนคอฝาด ร่างงก ให้ตอบกลับทันทีท้องแน่นขึ้นเหมือนมีก้อนเชือกถูกดึงปมอยู่ข้างในผมวางแก้วลงชีพจรที่ข้อมือเต้นเกินจังหวะปกติสายลมเช้าที่กรุงเทพพัดผ่านหน้าต่างห้องครัวเพียงครู่เดียวก็กลายเป็นความรีบเร่งเมื่อผมมองเวล หาบนเตาไมโครเวฟชุดทำงานสีเทาแขวนรออยู่ตรงเก้าอี้เป้าตัวเก่ามีแฟ้มเอกสารล้นจนซิปเบี้ยวทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ในท้องกลับไม่เหมือน สำนักงานชั้น 12 เมื่อลิฟต์เปิดพัดลมเพดานหมุนช้าเหมือนนับถอยหลังกองแอร์ ฟมบัญชีสูงกดทับโต๊ะโลหะจนเกิดรอยเป็นสี่เหลี่ยมผมเปิดคอมพิวเตอร์เสียงพัดลมเครื่องลากยาวเหมือนถอนหายใจของคนแก่ไอคอนอีเมลกระพริบไม่หยุดข้อความใหม่วิ่งขึ้นมาวางบนจอเหมือนใครสาดกระดาษใส่หน้าหัวข้อหนา A ต่อ C T Confidential จาก HR และตามมาติดๆคือ pop-up นัดประชุมด่วนยาว2 ชั่วโมงที่ไม่มีชื่อผมเลื่อนเมาส์ช้าๆคลิกเข้าไปดูรายชื่อผู้เข้าร่วมคือคนที่นั่งอยู่รอบผมทุกวัน ยกเว้นผมเองเหมือนวงกลมถูกเคาะให้ขยายและเว้นที่ว่างรูปตัวผมไว้ตรงกลาง ผมสูดลมหายใจยาวครั้งหนึ่งให้ท้องคลายก่อนยืนขึ้นเคาะประตูกระจกห้องกัญญาเธอผงกหัวให้วางฝ่ามือลงบนฝาแล็ปท็อปแล้วปิดแนบสนิทเดี๋ยวคุย เธอว่าเบาแต่เด็ดขาดจากนั้นอีเมลหนึ่งฉบับก็เด้งเข้าเครื่องผมลิงก์ไฟงบดุลสถานะ view only ตัวเลขเรียงสวยเหมือนพื้นกระเบื้องใหม่แต่ผมเห็นช่องหมายเหตุมีรอยแก้ไขล่าสุดเมื่อดึกคืนก่อนผมลองขอสิทธิ์แอร์ ก็ไขเงียบสนิททั้งห้องได้ยินแค่เสียงเครื่องปรับอากาศสลากวืด เพื่อนร่วมงานเก่าผ่านโต๊ะแล้วทำเป็นก้มหากระดาษเขาหลบตาผมยิ้มให้เหมือนทุกครั้งที่เจอแต่เขายิ้มไม่สุดดวงตาเสียงรองเท้าหนังของเขาเร่งจังหวะ ตอนเดินพ้นผมไปผมหยิบสมุดเล่มเล็กจากลิ้นชักจดสามบรรทัดสั้นๆ HR O M P G No Me V O L F S I T X ใต้ลงไปคือเส้นขยุกขยิกที่ผมไม่รู้ว่าเกิดจากปากกาหรือมือผมสั่น สายบ่ายเลื่อนผ่านช้าๆเหมือนแสงหลอดฟลูออเรสเซนต์ตกค้างมื้อเย็นผมขับรถกลับบ้านเร็วกว่าเดิมแม่ตักแกงจืดวางตรงหน้ากลิ่นพริกไทยกับต้นหอมลอย ขึ้นอุ่นคอมากกว่าความอิ่มคือความเงียบที่เกาะอยู่ตามขอบชามนาทีไลน์มาถามเวลาเจอแม่อีกแล้วแม่พูดเหมือนคุยเรื่องอากาศแต่ช้อนสแตนเลสในมือเธอสั่นเบาเมื่อเอียงชามให้ผมผมวางโทรศัพท์คว่ำลงบนโต๊ะไม้ เหก รอบหน้าจอสะท้อนแสงสีฟ้าเป็นขีดบางๆแม่บอกว่ายังไม่สะดวกใช่ไหมครับแม่พยักหน้าช้อนกระทบขอบชามดังกริกเล็กน้อยแล้วเงียบผมเลือกคุยเรื่องสวนเรื่องฝนปลายฤดูแทนเพราะรู้ว่าการลากหัวข้อผิดเวลา เหมือน ลากเก้าอี้บนพื้นหินทิ้งร่องรอยโดยไม่จำเป็น คืนนั้นผมตั้งปลุกไว้ 05:30 ใส่โน้ตว่าตรวจสุขภาพหรือไฟล์ย้อนหลังนิ้วกดหน้าจอค้างแค่เสี้ยววินาทีแต่ความตั้งใจหนักกว่าตัวเลขเวลาผมเอนหลังพิงเก้าอี้เห็นเงาตัวเองบนกระจกหน้าต่างซ้อนกับตึกข้างๆที่เปิดไฟเพียงบางชั้น เมืองเหมะ อื่นไม่ได้นอนกับผมมีเพียงเสียงรถบนถนนไกลๆและสุนัขเห่าเว้นจังหวะเป็นเมตริกที่พึ่งพาได้ ก่อนบ่ายสามเสียงทีมเด้งขึ้นด้านขวาล่างของจอประโยคสั้นๆคุณไม่ต้องเข้าประชุมบอร์ดบ่ายนี้หน้าจอคงความสุภาพ แต่ลมทั้งชั้นเหมือนหยุดหายใจผมมองปุ่มจอยที่ไม่เคยมีชื่อผมแล้วลากเมาส์ออกห่างช้าๆท้องที่เคยแน่นตั้งแต่เช้ากลับตึงขึ้นอีกครั้งเหมือนมีเชือกขยับปมใหม่ผมพยายามนั่งหลังตรงจิบชาที่อุ่นจนแทบไม่เหลือไอ อะ โทรศัพท์สั่นอีกครั้งคราวนี้ชื่อแม่ขึ้นมาบนจอเสียงของเธอเบาและช้ากว่าปกติเหมือนแน่นท้อง เมื่อเช้ากินนมแล้วบีบมะนาวนิดเดียวผมยืนขึ้นโดยไม่รู้ตัวขาเก้าอี้ครูดพื้นดังกึกคนในแผนกหันมามองพร้อมกะ นอผมหันหลังให้หน้าจอกระชับมือถือแนบหูแม่รอผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวนี้นาทีเดียวถัดมาผมหยิบเสื้อสูทจากพนักพิงเสียงลมหายใจในสายยังคงชัดเจนดังพอให้ผมรู้ว่าพายุที่บ้านเริ่มพัดแล้วและผมต้อ เมื่อไปถึงก่อนมันจะโหมแรงกว่าเดิม คลินิกไม้เก่าอยู่ตรงหัวมุมถนนลาดยางแคบลานหน้าคลินิกโรยกรั่วสีเทาพอเดินเข้าไปเสียงกรวดบดใต้ฝ่าเท้าก็ซ้อนเข้ากับกลิ่นสมุนไพรที่ลอยออกมาต้อนรับผมพยุงแม่ขึ้นบันไดไม้สาม ขั้นมือเธอเย็นแต่แรงบีบยังมั่นคงด้านมีนาฬิกาแขวนไม้เก่าที่เข็มเดินติ๊กๆจังหวะคงที่เหมือนหายใจช้าๆของแม่ในคืนที่เธอหลับลึกผนังไม้สีซีดมีรอยแตกร้าวบางจุดแต่ถูกเช็ดสะอาดพัดลมตั้งพื้นครางเบา หาหะ ไล่ลมร้อนที่ยังค้างจากแดดสาย หมอสุริยานั่งอยู่หลังโต๊ะไม้สักตรงหน้ามีถ้วยชาใบเล็กๆไอน้ำบางลอยขึ้นเขาเชิญให้เรานั่งแล้วเปิดแฟ้มประวัติการรักษาของแม่ออกดูแสงจากหน้าต่างด้านข้างส่องลงบนกระดาษไขที่ หางทับอยู่ด้านบนเป็นภาพสเกตกระเพาะอาหารแบบเส้นดินสฝีมือเรียบง่ายอย่างนี้ถ้าจับคู่ผิด ก็จะช้าและแน่นเขาพูดพลางใช้ปลายปากกลางบริเวณหนึ่งในภาพแล้วเงยขึ้นสบตาผมไม่ใช่แค่เรื่องท้องนะน้ำเสียงนั้น หนนุ่มแต่แฝงอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมนั่งหลังตรงโดยไม่รู้ตัว เขาอธิบายเรื่องกรดซิตริกในมะนาวที่ทำปฏิกิริยากับโปรตีนนมจนเกิดการจับตัวเป็นก้อนในกระเพาะคนที่กระเพาะบอบบางจะยิ่งรู้สึกอึดอัดแล้วหยิบกระดาษ หาซอโนสีเหลืองจากลิ้นชักเขียนคำว่าเว้นระยะ2 ชั่วโมงลงไปพร้อมวันที่และลายเซ็นเขาพับครึ่งโน้ตและเลื่อนมาให้ผมเก็บไว้นะความรู้บางอย่างต้องมีหลักฐานเป็นตัวอักษรกลิ่นสมุนไพรผสมหมึกปากกาทำให้พมร รู้สึกเหมือนย้อนกลับไปนั่งฟังครูสมัยประถม ระหว่างที่แม่จิบชาสมุนไพรหมอก็ถามเบาๆราวกับชวนคุยเรื่องดินฟ้าที่บ้านมีใครถือแฟ้มนานๆบ้างไหมปกติคนที่ถือแฟ้มได้นานที่สุดมักอยากควบคุมห้องผมชะงัก รูด นันทีว่าเขาไม่ได้หมายถึงแฟ้มประวัติการรักษานี้เพียงอย่างเดียวภาพแฟ้มพินัยกรรมบนโต๊ะไม้ยางพาราเมื่อคืนแวบเข้ามาในหัวเงาคมกระดาษกระต่ายยังคงติดตา แม่วางถ้วยชาลงค่อยๆเล่าว่าไม่กี่วันก่อนนาทีมาหา เพราะ มาซองเอกสารบอกว่าเป็นเอกสารดูแลที่ดินชั่วคราวเขาอ้างว่าจะช่วยจัดการเรื่องภาษีให้เธอปฏิเสธทันทีแต่หลังจากนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะน้ำเสียงของเขาเหมือนจะเร่งรัดมากกว่าเสนอช่วยเหลือผมฟังแล้วรู้ว่า หากความร้าวในความหมายของแฟ้มพินัยกรรมได้เริ่มขึ้นแล้วแม้ตัวแฟ้มจะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ หมอพยักหน้าช้าๆเหมือนเก็บทุกคำเข้าไปในสมุดบันทึกที่ไม่มีใครมองเห็นเขาลุกไปหยิบซองเอกสารใสจากชั้นวางด้านหลัง เดิน กลับมาวางตรงหน้าผมนี่คือสำเนาประวัติการรักษาของแม่เก็บให้ดีบางครั้งเวลาเป็นพยานสำคัญที่สุดน้ำเสียงเขาหนักแน่นขึ้นเพียงเล็กน้อยแต่พอให้รู้ว่านี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำทางการแพทย์ผมรับซองมากอดไว้กะ บอกสัมผัสพลาสติกเย็นแต่ภายในกลับอุ่นจากเอกสารที่เพิ่งพิมพ์เสร็จ เราลุกออกจากเก้าอี้เสียงนาฬิกายังเดินติ๊กๆราวกับเตือนให้จำจังหวะนี้ไว้พอเปิดประตูออกลมเช้าปะทะหน้ากลิ่นสมุนไพรจางลงแทนที่ด้วยกลิ่น ณดินชื้นจากสวนข้างคลินิกผมประคองแม่ลงบันไดไม้ช้าๆเมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นนาทียืนพิงรถกระบะสีเงินอยู่ริมถนนห่างออกไปราว20 เมตรเขาโบกมือให้ยิ้มที่ไม่เคยไปถึงดวงตาเหมือนทุกครั้งผมยืนนิ่งเพียงอึดใจ จะก่อนก้าวต่อโดยมือหนึ่งยังจับแขนแม่อีกมือกำซองเอกสารแน่นเหมือนเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่ผมพร้อมจะปกป้อง เช้าวันนั้นผมมาถึงออฟฟิศก่อนใครตั้งใจจะใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ลมฝนพัดแรงจนเสียงน้ำกระทบ กระจกเป็นริ้วต่อเนื่องเหมือนใครเอาม่าน้ำมาขึงไว้รอบตึกผมวางกระเป๋าลงบนโต๊ะไฟหน้าจอเปิดขึ้นเพราะประกาศ Work from home ตัวใหญ่แปะกลางจอเสี้ยววินาทีถัดมาหน้าต่างเล็กจาก HR เด้งขึ้นมาขอพบคุณเพื่อ ดูดากคุยเรื่องพักงานประเมินผลงานเหมือนมีมือเย็นๆวางบนต้นคอผมเผลอยกไหล่ขึ้นเพื่อสู้กับมัน ผมมองไปรอบห้องทำงานที่ว่างเปล่าเก้าอี้หมุนช้าๆจากแรงพัดของพัดลมเพดานกัญญาผ่านไปหน้าห้องประชุมมือเธอถือแฟ้ม สีน้ำตาลที่สีและขนาดคล้ายกับของแม่อย่างประหลาดประตูห้องประชุมปิดม่านแต่ผมมองเห็นว่าสีชมพูจากโพสต์อิทติดขอบแฟ้มเขียนว่า Exit List ด้วยลายมือเอียงชัดเธอเหลือบตาขึ้นมาพบผมพอดีแล้วเดินต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมตัดสินใจเริ่มเตรียมล้มกระดานในแบบของผมเองกล้องจิ๋วขนาดไม่ถึงฝ่ามือถูกซ่อนในลิ้นชักด้านขวามุมเลนกว้างสะท้อนโลโก้บริษัทบนขอบโครเมียมโต๊ะผมเปิดเมลเก่ากรองด้วย keyword adjust และ restate ผลลัพธ์ที่ได้คือเครือข่ายข้อความที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าสงสัยบางฉบับถูกแนบไฟล์เอกสารเบิกจ่ายที่เมื่อเปิดดูก็เห็นร่อง รอยปากกาแก้ไขลบข้อความทิ้งอย่างไม่เนียนนักผมซอแกนเก็บทุกใบพร้อมจดเวลาส่งและเทียบกับลายมือเซ็นด้านล่าง ฝนเริ่มกระหน่ำแรงขึ้นเสียงระฆังจากวัดฝั่งตรงข้ามแม่น้ำดังมาแทรกเป็นจังหวะห่างๆคล้ายเสียงเตือน ผ่า มกกดรับไลน์จากนาทีรูปที่เขาส่งมาคือแม่กำลังถือปากกาใกล้เอกสารมอบอำนาจดูแลแต่สิ่งที่สะดุดตาคือเงาในรูปมีเงาแขนอีกข้างจับอยู่ตรงมุมกระดาษผมขยายดูเงานั้นไม่ใช่ของแม่ บ่ายนั้น HR เรียกผมเข้าไปในห้อง เล็กๆกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อคละคลุ้งพวกเขาส่งจดหมายพักงานมาให้เหตุผลสั้นๆเหมือนบรรทัดที่เว้นไว้ให้เติมเองผมถือมันอยู่ในมือขณะฝนสาดกระจกเป็นเส้นยาวหยิบแก้วกาแฟขึ้นมาจิบพอวางลงผมก็เห็นรอยร้าวเล็กๆที เนื้อแก้วเป็นเส้นฝอยที่วิ่งเฉียงจากขอบลงไปเหมือนเส้นแผนที่ทั้งที่ผมใช้แก้วนี้มานานแต่ไม่เคยสังเกต มันทำให้ผมคิดถึงแฟ้มของแม่รอยร้าวที่เริ่มจากบางจุดและค่อยๆลามโดยที่ไม่มีใครเห็น ทันใดนั้น โทรศัพท์ บ้านดังเสียงสั้นถี่สัญญาณโทรด่วนผมรับแล้วได้ยินเสียงเพื่อนบ้านแม่แม่ได้รับหมายเรียกให้ไปให้ปากคำเรื่องโอนทรัพย์เสียงฝนภายนอกยังไม่หยุดแต่ในหัวผมกลับเงียบกริบผมเอื้อมคว้าเสื้อแจ็คเก็ตจากพนักเก ฮาอี้กำมันแน่นจนข้อนิ้วขาวหายใจลึกและช้าลงหนึ่งจังหวะรู้ว่าหลังจากนี้ทุกก้าวต้องแม่นยำกว่าเดิม ผมกดปลายนิ้วลูบขมับเบาๆความร้อนจากเส้นเลือดใต้ผิวทำให้รู้ว่าหัวใจกำลังเต้นแรงกว่าปกติประตูห้องประชุมชั้น15ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าไอเย็นจนผิวแขนลุกขนแต่เหงื่อเม็ดเล็กก็ผุดขึ้นตรงไรผมเสียงเตือนจากสมาร์ทวอทช์ดังติ๊กขึ้นมา heart rate 110 BPM คำของหมอสุริยาลอยมาในหัวทันทีหายใจลึกก่อนลงมือผมสูดลมยาวครั้งหนึ่งก่อนดันบานประตูเปิดเข้าไป กลิ่นกาแฟเข้มกระจายอบอวลรอบโต๊ะยาวบอร์ดนั่งเรียงกันอย่างเป็นระเบียบแว่นตาหลายคู่สะท้อนแสงไฟเพดานกัญญานั่งปลายโต๊ะฝั่งตรงข้ามวางแฟ้มหนาสีกรมท่าไว้ตรงหน้าเหมือนชิ้นงานประติมากรรมเธอยิ้มบางๆแฝงความมั่นใจว่าตัวเลขในนั้นจะทำให้ผมสิ้นเสียงผมนั่งลงข้างเพื่อนร่วมงานเก่าที่ส่งสายตาเหมือนจะบอกให้ สู้หน่อย การนำเสนอเริ่มขึ้นกัญญาชี้ไปบนสไลด์ตัวเลขรายจ่ายและผลตอบแทนถูกจัดเรียงอย่างสวยงามแต่บางค่าแตกต่างจากที่ผมจำได้นี่คือเหตุผลว่าทำไมตำแหน่งนี้ไม่คุ้มค่าเท่าที่ควรเธอจบประโยคด้วยเสียงเร นิยบบางคนในบอร์ดพยักหน้าเล็กๆผมยกโน้ตบุ๊กของตัวเองขึ้นหมุนหน้าจอไปทางพวกเขานี่คือตัวเลขจริงจากระบบเมื่อ3 สัปดาห์ก่อนผมกดเปิดไฟล์ Excel ที่มีเครื่องหมายเวลาและผู้แก้ไขล่าสุดแล้วต่อด้วยคลิปสั้น จากกล้องจิ๋วที่ซ่อนในลิ้นชักภาพกันยาก้มลงแก้ไขไฟล์ด้วยมือของเธอเอง เสียงกระซิบดังขึ้นรอบโต๊ะนี่มันสมาชิกบอร์ดบางคนหันมามองผมตรงๆแอเย็นจัดแต่ผมสัมผัสได้ถึงความอุ่นของจังหวะหัวใจที่เริ่มช้าลง กัญญานั่งตัวแข็งแววตาเปลี่ยนจากมั่นใจเป็นว่างเปล่า จากนั้นเสียงกระแทกแก้วกาแฟลงบนโต๊ะก็ดังชัดในความเงียบเสียงนั้นไม่ใช่ของผมแต่ดังก้องพอให้ทุกคนหยุดคิดประธานบอร์ดไล่สายตาไปทั่วห้องก่อนพูดว่าเราจะ เลื่อนการตัดสินและเริ่มสอบสวนเพิ่มเติมคำประกาศนั้นเหมือนเปิดหน้าต่างให้อากาศใหม่ไหลเข้ามาผมพยักหน้าขอบคุณแล้วค่อยๆปิดโน้ตบุ๊ก ยังไม่ทันลุกจากเก้าอี้มือถือผมสั่นเตือนข้อความจากเพื่อนบ้านแม่ปราก ต่อบนหน้าจอมีคนพยายามเข้าบ้านเมื่อคืนตามมาด้วยภาพถ่ายกลางคืนเงาของใครบางคนถือไฟฉายยืนอยู่ริมรั้วบ้านแม่ในความมืดผมมองภาพนั้นนิ่งรู้ว่าศึกที่นี่เพิ่งเลื่อนแต่ศึกที่บ้านอาจเริ่มแล้ว ลมเย็นจากทุ่ง ข้างบ้านพัดลอดเสาไม้เข้ามาในศาลากลางบ้านกลิ่นดินชื้นปนกลิ่นแกงกะทิจากครัวหลังบ้านลอยมาเป็นระยะญาติญาตินั่งเรียงกันบนเสื่อฟางสีน้ำตาลซี่เสียงฝนพรำบนหลังคากระเบื้องเป็นจังหวะนิ่งๆแต่ในอกผมกลับเต้นแรง เหมือนกลองไล่ขบวนสายตากวาดมองไปทางท้ายแถวและชะงักอนุรักษ์เดินโผล่มาโดยไม่มีการบอกล่วงหน้าแววตาเขาสบกับผมแวบเดียวก่อนจะก้าวไปนั่งข้างแม่ราตรีที่นั่งอยู่ตรงกลาง ผมเหลือบไปเห็นนาทียืนกอดแฟ้มหนาแน่น เหมือนเป็นโล่ปลายนิ้วเขากดสันแฟ้มแรงพอให้เล็บขาวเงื่อนไขบางอย่างกำลังจะถูกประกาศต่อหน้าญาติทั้งตระกูลผมสูดลมหายใจลึกหนึ่งครั้งตามคำเตือนหมอสุริยาแล้วก้าวออกไปกลางศาลาวางแฟ้มเอกสารของตัวเองลงบนเสื่อ หนาเสียงปกแฟ้มกระทบเสื่อดังเบาแต่ชัดพอให้ทุกสายตาหันมามอง ผมเปิดแฟ้มแผ่นแรกเป็นภาพขยายลายเซ็นจริงของแม่ที่คมชัดกับอีกแผ่นที่บิดเบี้ยวเส้นหมึกสั่นไม่เสมอเหมือนคนพยายามเลียนแบบผมชี้ให้เห็นจุดแตกต่างทอ ทั้งสามความเอียงของอักษรจุดหมึกที่หยุดกลางเส้นและแรงกดที่ไม่สม่ำเสมอเสียงฝนที่กระทบกระเบื้องด้านบนเหมือนตีจังหวะย้ำให้แต่ละคำของผมหนักแน่นขึ้นผมอธิบายผลทางกฎหมายชัดเจนเอกสารที่มีลายเซ็นปลอมถือเป ฮอนโมคะและผู้ใช้มีความผิดตามมาตรา อนุรักษ์ลุกขึ้นพูดเพียงสั้นๆย่าทำเพื่อเรามาตลอดเสียงของเขาสั่นน้อยกว่าที่ผมคิดแต่หนักแน่นพอให้แม่เงยหน้าขึ้นดวงตาของแม่คลอน้ำใสที่ยังไม่ร่วงริมฝีปากขยับเหมือนอยากตอบแต่เลือกจะเงียบ นาทีขยับ หัวริมฝีปากเม้มแน่นก่อนจะถอนหายใจเขาสารภาพด้วยเสียงต่ำผมกดดันเรื่องเงินเสียงซุบซิบแผ่วดังขึ้นรอบศาลาบางคนหันไปคุยกันบางคนมองมาที่ผมเหมือนรอว่าผมจะทำอะไรต่อเสียงฝนยังตกแต่เริ่มบางลง แม่ยกมือขึ ห่อหน้าของเงียบแล้ววางแฟ้มพินัยกรรมของตัวเองลงบนโต๊ะไม้กลางศาลาฉันจะฝากสิ่งนี้ไว้กับกองทุนใหม่ของหมู่บ้านน้ำเสียงแม่ชัดเจนพอให้ทุกคนหยุดขยับจังหวะนั้นเองฝนก็หยุดราวกับมีใครปิดสวิตช์เงียบเสียจนได้ยิน สียองลมหายใจของทุกคน ผมมองภาพนั้นแฟ้มพินัยกรรมบนโต๊ะไม้แม่ที่นั่งนิ่งข้างอนุรักษ์และนาทีที่หลุบตาลงรู้ว่าจุดแตกหักได้ผ่านไปแต่สิ่งที่จะตามมาหลังฝนหยุดอาจจะยิ่งทดสอบเรามากกว่าเดิม ผมผลักประตูบ้านใหม่ ซ่องชั้นของนาทีเข้าไปกลิ่นสมุนไพรแห้งลอยคลุ้งปนกับกลิ่นไม้เก่าแสงแดดบ่ายลอดผ่านช่องฝาผนังเป็นลำบางๆทอดลงบนพื้นไม้สีน้ำตาลซีดนาทีก้มหน้าบนเสื่อกลางวงมีเจ้าหนี้สองคนนั่งขัดสมาธิมือของพวกเขาวางบนเค หาด้วยท่าทีรอคอยน้ำเสียงคุยกันแผ่วต่ำแต่ตึงพอให้ผมรับรู้แรงกดดันในห้อง ผมนั่งลงใกล้ๆแล้วพูดตรงผมจะช่วยจัดการหนี้พวกนี้ถ้าคุณยอมเข้าร่วมทีมจัดตั้งกองทุนของหมู่บ้านนาทีเงยหน้าขึ้นชั่วครู่ในแววตา นั้นมีทั้งความระแวงและความโล่งใจปนกันเสียงโทรศัพท์มือถือผมดังขึ้นพอดีชื่อหมอสุริยาปรากฏบนหน้าจอ ผมกดรับเสียงหมอนุ่มนวลผ่านสายถ้าจะตั้งกองทุนใช้โครงสร้างนิติบุคคลให้ถูกต้องนะแล้วอย่าลืมบทเรียนจ้ะ หากแฟ้มพินัยกรรมน้ำเสียงนั้นเหมือนร้อยเส้นเรื่องที่ผ่านมาเป็นคำเตือนเงียบๆผมพยักหน้าแม้หมอจะไม่ได้เห็นก็ตาม แม่ราตรีเดินเข้ามาในห้องถือแฟ้มพินัยกรรมที่ตอนนี้เปลี่ยนปกใหม่ด้วยกระดาษพิเศษสีครีม ผิว สัมผัสเรียบและหนาแม่วางมันลงบนโต๊ะกลางรอยยิ้มอ่อนที่มุมปากบอกชัดว่าเธอพร้อมให้มันเป็นสิ่งเริ่มต้นไม่ใช่ชนวนความขัดแย้งอีกต่อไป นาทียื่นมือมาหาผมผมยื่นมือออกไปสัมผัสแรงบีบนั้นแน่นแต่ไม่แข็งกร้าวเหมะ อื่นครั้งก่อนเป็นการจับมือที่มีทั้งคำขอโทษและคำสัญญาเงียบอยู่ในนั้น แม่อุ้มแฟ้มเดินไปที่ตู้กระจกกลางบ้านวางลงอย่างระมัดระวังก่อนเสียงคลิกของกลอนจะดังชัดในห้องเงียบแสงแดดลอดผ่านบานกระจกสะท้อนบนปกแอร์ ผมประกาศว่ามันได้อยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว แดดบ่ายสาดลงบนลานกว้างกลางหมู่บ้านสีทองอุ่นคลี่คลุมเวทีไม้ที่เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อเช้าเสียงลมพัดผ้าใบเต็นท์ให้กระพือเบาๆเหมือนลมหายใจของใครสักคนที่กำลังตั้งไง จะฟังวันนี้เป็นวันเทศกาลเก็บเกี่ยวแต่ไม่เหมือนทุกปีด้านหลังเวทีมีป้ายผ้าสีขาวสะอาดตัวอักษรสีน้ำเงินเข้มเขียนว่ากองทุนบำเหน็จและสุขภาพแขวนเด่นอยู่เหนือหัวเราเหล่าชาวบ้านเดินผ่านแผงนิทรรศการภาพทะ ให้เก่าภาพขาวดำของทุ่งข้าวเมื่อหลายสิบปีก่อนภาพงานบวชและงานแต่งราวกับเวลาในหมู่บ้านถูกนำมาปูไว้ให้ทุกคนก้าวเดินไปพร้อมกัน ผมยืนข้างเวทีสูดลมหายใจลึกจนได้กลิ่นหอมของข้าวคั่วลอยมาจากซุ้มอาหารใกล้ๆ แอ เมื่อราตรีนั่งอยู่แถวหน้าใส่เสื้อผ้าฝ้ายสีอ่อนที่เธอชอบ ผมมองเห็นอนุรักษ์เดินเข้ามาพร้อมแก้วน้ำมะนาวอุ่นในมือไอน้ำบางเบาอ้อยขึ้นแต่ปลายจมูกกลิ่นหอมสดชื่นจนแม่ยิ้มยิ้มแบบที่ไม่ได้เห็นบ่อยนักในช่วงหลายปะ นี้ที่ผ่านมาเขายื่นแก้วให้แม่มือทั้งสองแต่กันแวบหนึ่งแม่รับมาและจิบอย่างมั่นใจ เสียงพิธีกรประกาศชื่อผมทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นนิดหน่อยผมก้าวขึ้นบันไดเวทีไม้ใต้ฝ่าเท้าส่งเสียงเอียดเล็กๆเมื่อรับน้ำหนัก ก็ผมหยิบไมโครโฟนสูดลมหายใจอีกครั้งสวัสดีครับเสียงผมกระจายไปทั่วลานวันนี้ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่เริ่มจากบ้านเราแต่ผมเชื่อว่ามันสำคัญกับทุกบ้าน ผมเล่าอย่างช้าๆถึงวันที่ได้ยินเสียงร่างงก ให้เตือนถึงวันที่ต้องปกป้องสิทธิ์ของแม่ในแฟ้มพินัยกรรมเล่าถึงการฟังคนรอบตัวให้มากกว่าที่เคยและการไม่ปล่อยให้เอกสารหรือคำพูดใครบางคนปิดประตูอนาคตของเราระหว่างที่ผู้สายตาผมเหลือไปเห็นนาทียืนอยู่แถวหะ หน้าเขาพยักหน้าช้าๆเหมือนรับรู้ทุกถ้อยคำ เสียงลมพัดเข้ามาทางด้านข้างเวทีกลิ่นสมุนไพรแห้งจากซุ้มหมอสุริยาลอยมากับลมหมอยืนยิ้มอยู่ถัดจากนิทรรศการพร้อมตอบคำถามชาวบ้านเรื่องขั้นตอนการทำเอกสารสิทธิ์หย่อ หางถูกต้องบนเวทีผมปิดท้ายด้วยประโยคที่ตั้งใจเตรียมเอกสารหนึ่งแฟ้มอาจเปลี่ยนชีวิตทั้งครอบครัวได้ถ้าเราเก็บมันด้วยความเข้าใจและปกป้องมันด้วยหัวใจ เสียงปรบมือดังขึ้นรอบลานแม่หันมามองผมดวงตาเธอมีประกายแบบเดียวกับวันเก่าที่ผมเคยนั่งฟังเธอเล่านิทานตอนเด็กความเงียบอุ่นๆแทรกอยู่ระหว่างเสียงปรบมือทำให้ผมรู้สึกว่าทุกอย่างในหลายปีที่ผ่านมามีเหตุผลของมัน เมื่อพิธีจบผมเดินลงจากเวทีผ่านซุ้มอาหารและ ลุ่มเด็กที่หัวเราะกันเสียงดังสายตาผมหยุดที่ตู้กระจก ซึ่งตั้งอยู่ตรงมุมเวทีในตู้มีแฟ้มพินัยกรรมของแม่วางตั้งตรงอย่างสง่างามปกที่เคยบอบช้ำบัดนี้เรียบเนียนสีของกระดาษพิเศษสะท้อนแสงแดดบ่ายให้ดูอบอุ่นกะ ว่าที่เคยเหนือแฟ้มมีป้ายเล็กเขียนด้วยลายมือชัดเจนว่า เพื่อคนรุ่นต่อไป ผมยืนมองภาพนั้น แฟ้มในตู้กระจกสะท้อนใบหน้าผม และคนที่เดินผ่านไปมาภาพเหล่านี้ซ้อนกันเหมือนชั้นเวลาที่ไม่ตัดขาดจากกลมบ่ายพัดพ่อ หาใบเต็นให้ไหวอีกครั้งเสียงหัวเราะของเด็กๆ ผสมกับกลิ่นน้ำมะนาวหอมอุ่นทำให้ผมรู้ว่าความขัดแย้งได้ปิดฉากลงแล้วเหลือเพียงเรื่องราวที่จะส่งต่อไปยังผู้ที่ยังไม่เกิดเรื่องราวของการยืนเคียงกันและปกป้องสิ่งสำคัญร่วมกัน แดดอ่อนยามเย็นทอดผ่านกระจกตู้โชว์แฟ้มพินัยกรรมของแม่สะท้อนแสงอย่างนุ่มนวลราวกับรอยร้าวในใจเราถูกขัดเกลาและเยียวยาแล้วผมเรียนรู้ว่าบางครั้งการปกป้องคนที่เรารักไม่ใช่การยืนข้างหน้าสา มอไปแต่อาจเป็นการเดินข้างๆและฟังให้มากพอชีวิตไม่ได้เลือกให้เราเจอเรื่องง่ายแต่ให้โอกาสเราได้เติบโตจากเรื่องยากบางครั้งสะพานต้องพังลงเพื่อให้เราเห็นว่าควรสร้างอันใหม่กับใครคุณเคยได้รับโอกาสขัด หงที่สองในคราบของบททดสอบหรือไม่ เล่าให้เราฟังในความคิดเห็นและถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามกัน